ทำเสียมแซะหน่อกล้วยนะครับ ควรใช้เหล็กแป๊บที่มีน้ำหนักหนา เพื่อจะได้ง่ายในการกระทุ้ง ทำเป็น2ชั้นนะครับ ตัวนี้เป็นปลอกนอก ผมเสริมให้หนาให้แน่น อันนี้เป็นด้ามจับ ยิ่งตัวปลอกนอก ยิ่งหนักยิ่ง แน่น มันจะยิ่งตอกได้ลึกนะครับ ใช้สวมเข้าไปแล้วใช้วิธีกระแทกหรือกระทุ้ง วางไปในระหว่างหน่อกล้วยที่เราต้องการแซะต้องการขุด แซะไป4ทิศนะครับ รอบๆโคนหน่อกล้วย หลังจากนั้น ก็ดึงต้นกล้วยขึ้นได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆ ปลูกไปเถอะเพื่อนๆ ปลูกยังไงก็ได้กินกล้วยเนี่ยปลูกง่ายมาก ผมแบบปลูก ทิ้งไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่ ปลูกตามร่องสวนนี่แหละ ปกติบริเวณนี้ ผมจะทำนาข้าวงามนะครับทำนา แต่ว่าปีนี้ฝนมันทิ้งช่วงมาก ก็เลยไม่สะดวกที่จะทำนานะครับ ก็เลยปล่อยทิ้งร้าง เลยมา ดูแลกล้วย ตัดแต่ง กาบแห้งกาบเน่าเสียบ้างนะครับ ปลูกยังไงก็ได้กิน ดูแลง่ายมาก เห็นไหมครับ ปลูกเต็มสวนแหละครับ มีสับปะรด หนอพวกเง่าสับปะรดผมก็เอามากลบๆฝังๆ เผื่อว่าจะได้กิน นี่ก็มะม่วงหาวมะนาวโห แล้วก็อันนี้ก็ต้นลิ้นฟ้า ปลูกมะพร้าวกะทิมะพร้าวน้ำหอมปลูกไปหมดเลยครับ กล้วยผมไม่เลือกสายพันธุ์นะครับว่าอะไรสายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ ขอให้มีมาก็ปลูกหมดแหละ นี่มะพร้าวก็เพิ่งแซมใหม่ ปลูกเรื่อยแซมเรื่อย น้อยหนาก็มีนะครับน้อยหนาผมปลูกยกล่อง แซมด้วยกล้วยเพื่อให้อาศัยร่มเงาซึ่งกันและกัน กล้วยผมมีกินตลอดนะครับทั้งหัวปลีทั้งกล้วย ไม่เคยอดเลย ผมอยากแนะนำเพื่อนๆถ้ามีที่ว่าง ก็ปลูกเลยดีกว่าปล่อยให้ที่รกร้างว่างเปล่า นี้ฝรั่งผมก็ปลูกมาหลายปีแล้วความเจริญเติบโตไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะดินนี้เป็นดินที่ดินชั้นล่างเอามากลบเอามาถม แล้วก็ปลูกฝรั่งปรากฏว่าไม่ค่อยงามเท่าไหร่ตอนนี้ก็ ปีนี้คิดว่าจะโละทิ้ง เปลี่ยนไปปลูกพืชอย่างอื่น อาจจะปลูกไม้ยืนต้น พวกมะม่วงมะละกอ ฝรั่งก็จะเหลือ ไว้กินเองสักต้นสองต้น ต้นนี้ก็มะม่วง แก้วขมิ้นพอถึงฤดูกาลเขาจะดกมากนะครับผมปลูกไว้ต้นเดียว ตอนนี้คิดว่าจะขยายพันธุ์แล้วเพราะว่าเห็นสภาพการดกการติดผล ติดดีมาก พวกหญ้าเหล่านี้ ผมก็ตัด ให้เตียน ก็ปล่อยให้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติ หรือบางส่วนให้วัวกินถ้าเกิดวัวกินไม่หมดก็ปล่อยให้เป็นปุ๋ยตามธรรมชาตินะครับ นี่ดอกอัญชัน ปล่อยให้เขาปีนขึ้นต้นกล้วยนี่แหละ ได้ทั้งสองอย่างออกอัญชันนี่ก็เก็บ ไปจิ้มน้ำพริกอร่อยดีนะครับ นี่ก็ถั่วพู ปล่อยให้ขึ้นต้นฝรั่งเพราะฝรั่งนี่เขาหมดสภาพแล้ว เลยให้ปล่อยให้ถั่วพูขึ้น ฝรั่งบางส่วนที่ห่อไว้ คิดว่าจะ ห่อเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ก็หลังจากเก็บรุ่นนี้แล้วก็จะโละทิ้ง ปลูกเป็นอย่างอื่นนี่ครับกล้วย ถึงจะปลูกไม่ดูแลปลูกยังไงก็แล้วแต่ ปลูกทิ้งปลูกขว้างก็พอได้กินนะครับ เครือเล็กๆหวีสองหวีก็ยังดีไม่ต้องซื้อ เห็นไหมครับ ต้นไม่สวยไม่งามแต่ว่าไม่ได้ดูแล แต่ก็พอได้กินไม่ขาด ถั่วพูขึ้นคลุมต้นฝรั่ง พอได้ผัดได้จิ้มน้ำพริกอยู่นะครับผักในสวนผมไม่อด นี่ต้นลิ้นจี่เพิ่งปลูก ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า นี่ ก็ เริ่มแก่แล้วล่ะ เริ่มแก่แล้วเดี๋ยวก็จะตัดไวๆนี้ เห็นไหมครับเต็มไปหมดกล้วย ปลูกยังไงก็ได้กิน ปลูกไปเลยใครมีที่ว่างปลูกไปเลยปลูกไปเลย ไม่ต้องพิถีพิถันมากแค่กลบลงดินเท่านั้น แนะนำให้ปลูกช่วงต้นฝนครับจะดีมาก แต่ช่วงหน้าแล้งไม่เป็นไรถ้าปลูกแล้วรดน้ำ ขอให้แค่ขุดหลุมเข้าก็ใช้ได้ นี่ก็บอกมะพร้าวพันกะทิ ไม่รู้ว่ารอผลผลิตอยู่ว่า เวลาเขาให้ผลผลิตแล้วจะเป็นกะทิตาม เขาแนะนำมาหรือเปล่าลองดูนะครับลองดูเพราะพวกนี้ให้ผลช้า กว่าจะรู้ผลว่าของแท้หรือไม่แท้ต้องใช้เวลาหลายปี โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็พาชมเพียงเท่านี้ สวัสดีนะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ